สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเรียกพูดจาก่อน ค่ะ อืม มาช้างมาลูก
แซ่บหัดเขียนกอไก่
มาช้างช้าง ง่วงช้างว้าวว้าว ช้างตูดใหญ่มันแม่ว้าว
น้อง น้ำหอมนอนหลับละหลับเตียวค่ำมื้อนี้ แม่แซ่บละเอ็ดน่ากินแลงก็เอ็ดน่ากินให้พ่อแซ่บไปวัดมื้อเช้า
ใช่ไหม เผ็ดปะลูก
มื้อนี้แม่แซ่บละซุปมะเขือซุปปลาทู เดี๋ยวเพิ่นเอาสิเอ็ดกับข้าวกัน
เป็ดต้องเปิดเป็ดก่อนเดี๋ยวต้องหัวเป็ด
จ้าซึ่ง แมลงนี่ แม่แซ่บเอ็ดซุปมะเขือซุปปลาทู กับตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งนี่ค่ะไม่ได้ต้องมีทุกคาบ ยกทอดส้มปลาซอสปลาส้มจ้ะ ส่วนผสมของซุปมะเขือก็มีมะเขือ ต้มแล้วจ้ะ ซุปมะเขือต้มสุก กระเทียม พริกนี่ก็แม่แซบต้มแล้วจ้ะ ต้มสุกซะก่อนอันนี้สูตรแม่แซบด้วยจ้ะ กับปลาทูนี่ก็สุกแล้วคือกัน ผักที่เราใส่ก็มีผักบุ้ง ผักชีหอม อันนี้ผักสะระแหน่ กับผักหอมปี ผักหอมไทยภาษาผู้ไทย นี่จ้ะเครื่องปรุงเราก็มีเท่านี้ มาเริ่มขั้นตอนแรกกะ ตำมะพริกก่อนเนาะจ้ะเอ็ดซุปมะเขือก่อนจะเอ็ดอันอื่น วันนี้เอ็ดหลายจะน้อยพ่อเสียบเอาไปวัดนำ มื้ออื่นพ่อเสียบเราไปจังหัน ขั้นตอนแรกของเรากับนี้จ้ะ ตำพริกกับกระเทียม ซะก่อนตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อน มีละเอียดค่ะก็ได้จะตำหยาบๆ โอ้โขลกแล้วเราเป็นแนวนี้ กระเทียมกับพริก ไปกับ แม่เสียบแล้วหั่นหัวผักบุ้งซะตำซะก่อนนะจ๊ะวันนี้มันตำเนี่ย เอ้ย เอ้ย หั่นชิ้นเล็กจังหน่อยจ้ะ มันจะได้ยำหอม หั่นสูตรกะสึใส่ผักแพวนำจ้ะ แต่ว่าผักแพวไม่มี เลยใส่ผักสะระแหน่แทน ใส่ลงไป นี่นะจ๊ะ แล้วก็เนื้อปลาทู เราต้องใบเนื้อปลาทูซะก่อน ต้องตำซะก่อน เนื้อปลาทู เอาก้างมันออกซะก่อน ใส่ลงไป นี่มีแต่เนื้อมัน ปลาทูลวกสุกแล้ว อันนี้จ้ะเราก็ตำโขลกปลาทูกับพริกกับกระเทียมให้มันเข้ากันก่อนจ้ะกับหัวผักโบ้ แล้วเราจังใส่มะเขือ ใส่มะเขือที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวตำ จ้ะ ต้องเป็นน้ำนี้ ต่อไปเราก็ใส่มะเขือที่เราต้มไว้นะจ๊ะ มะเขือต้องปาดจะก่อนเพราะมันหน่วยใหญ่ มัน มีละเอียด นั่นเลยนั่นแหละ น้อยๆก็ผ่าครึ่ง แสบมาอีกละ หยุดเลยทำอะไร หืม ไปนั่งทายทั้งเนื้อไปลูกไปยุงเลยแล้วยุงกัดดิ แสบแสบ เอาซื้อทำนี้สักก่อนเราจะต่ำก่อนมันเรามีเลย โท มาคือไหลเฮ็ดไหล ทีบออกมาอีกแล้ว เปิ้ลหอเอาทิปเนี่ย จ้า จ้า ตำแห้งไม่ได้มันติดตา นี่จ้ะ หลังจากเราตำมาคือ แล้วละก็ปรุงว่าที่นี่จะ มีละเอียดทั้งเลยโคกน้อย นี่ก็เป็น มันเป็นตอนกะลอกกะเลียอยู่ <laughs> ครกมันน้อย มาปรุง ใส่ชูรสก่อน ชูรสน้อยๆ ส่ำนี้ก็พอ น้ำปลา 2 ช้อนก็พอจ้ะ มันเค็ม เพราะว่าเราได้ใส่น้ำปลาแดกนำ น้ำปลาแดก ปลาแดกนัว ปลาแดก 1 ช้อน ปลาแดกก็ 2 ช้อนคือกัน ใส่นี่ก่อน แล้วก็ใส่การคนเอาให้มันตำแล้วทีนี้ ตำแล้วมันเต็มครก คนเลย คนให้มันเข้ากัน นี่ครกมันน้อย แม่แซบใส่หม้อแทน เหลือขั้นตอนสุดท้ายจะเสิร์ฟผัก ใส่ผัก แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ซุปมะเขือ เฮาเฮ็ดน้อยมันก็ละแล้วเร็วอยู่แล้ว แต่อันนี้มันเฮ็ดหลายแฮง <laughs> ตำยาก แม่แซบสิหั่นผักเสิร์ฟ ผักเราก็หั่น ไม่ต้องหั่นใหญ่นะ จะหั่นน้อยๆ จะได้ยำแซ่บ หอมเปรย์ ใส่เลย เน้นผักจักหน่อย ผักบัวกับผักหอมก็คือกันจะหั่นน้อยๆ สุดท้ายเราคือผักสะระแหน่ ผักไม่ค่อยงามเฮาเลย ตัดหั่นออก เอาแกนมันออกกัน หั่นน้อยๆคือกัน นี่แสบเน้นผักจักหน่อย ก็คนให้มันเข้ากันจ้ะ ก็แล้ว หอม หอมผัก อันนี้เป็นสูตรของแม่แสบด้วยจ้ะ แฟนคลับแฟนเลิศ ได้ลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดได้ อาจจะเฮ็ดไม่คือกันกับของผู้อื่น นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง เรียบร้อย ซุปมะเขือใส่ปลาทู สูตรแม่แสบ นี่จ้ะ มีกลิ่นหอมผัก หอมไทย หอมเปรย์ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน นี่บางสูตรเพิ่นก็ใส่เห็ดกระด้าง แล้วก็เห็ดบด นี่จ้ะ เรียบร้อย ซุปมะเขือใส่ปลาทูของแม่แสบ แล้วละจ้า กับข้าวแลงเฮามื้อนี้ ตำบักหุ่ง ส้มผัก ซุปมะเขือใส่ปลาทู ทอดส้มปลากับทอดเนื้อแห้งจ้ะ ทอดหมู นี่ของหวานกับแตงโม นี่เสร็จแล้วเด้อจ้า แฟนคลับกินข้าวแลงนำกันเด้อ